โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมในช่องนักปั่นสายโหดนะ วันนี้พามาจากเกมเตียวเซียนนะ ในหน้าค่ายของ betflixvip นะ วันนี้พกทุนกันมา สิบหกเค นะครับผมเราจะเริ่ม bet กันดอกละ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก่อนแล้วกันครับ หรือว่าไล่ step กันไปก่อนนั่นเองนะฮะ ก็ค่อยๆไล่เด้อ มาครับ ดูซิว่ามันจะ work ไหม อ่าสามร้อยหกสิบหกครับ อ่ะมา turbo auto ได้ไหม หกร้อยไปเลยนะ แบบว่าหลอกๆไง หลอกๆร้อยแปดสิบไปก่อนนะครับผมแล้วค่อย turbo auto ที่หกร้อยนะครับผม ซึ่งเป็น bet ปกติของช่องเรานะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ อุ๊ยแล้วมาถึงก้อนโตไปสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบโอ้โห แค่สามพันกว่านี่คือก้อนโตได้แล้วใช่ไหมเกมนี้ ปกติบางช่อบางไอ้บางเกมแตกเป็นหมื่นไม่เห็นได้เลย นะครับห้าร้อยยี่สิบ แปดร้อยแปดสิบ รอนะฮะ สามร้อยยี่สิบ ร้อยหกสิบ อุ้ยสามพันครับก้อนโตอีกแล้วนะ ถือว่ามารัวๆอยู่นะ แต่ว่าเราขาดทุนอยู่นิดนึงนะตอนนี้ ก็ค่อยเป็นค่อยไปได้ครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะ สี่ร้อยนะ สามร้อย เงียบเหงาสเกาใจอีกแล้วนะ อุ๊ย แล้วมาอีกครับ สองพันหกร้อยหกสิบ รออย่างเดียวนะครับตอนนี้ สี่ร้อยกว่า สี่ร้อยกว่าอีก โอ้โห โดนดูดรัวๆ น่าจะมาหลังๆเกมนี้ ดูทรงละ เด้าชานนี่ก็ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะ พูดถึง คิดถึงก็เลยต้องมาจัดนะครับ เกมเก่านิดนึงนะ อุ้ยละสุ่ม feature ได้ feature ริปโป้แล้วไงต่อ feature ริปโป้ จังหวะนี้มาไหม สองครั้งนะ วิก้อนโตมาครับ แต่เท่าไหร่เอ่ย อุ้ยเยอะด้วย อุ้ยเมกะหมื่นสามสามร้อยนะ ได้อยู่นะ มาสองหมื่นแล้วนะ หวังว่าจะมาต่อเนื่องนะ หลุดนะ หลุด เอาใหม่ เอาใหม่ เกมเด้ง เน็ตผมมั้ง ไปครับ เชบอโต้เลยนะครับผม เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับ แล้วมาสองพันครับ สามร้อยนะ สี่ร้อยนะ พันสี่สิบนะ ร้อยหกสิบ แล้ว โอ้โห จะสุ่มหมุนฟรีแล้วมันหลุดหรอวะ อ๋อ คิดว่าหลุด เหี้ย เกือบไปแล้ว นะครับ แล้วก็เลือกได้นะว่าเราจะเอาตัวไหนนะครับ ตั้งโต๊ะละกันนะ สิบหมุนฟรีนะ อืมฮึ อืมฮึ สี่สิบ คูณสี่ไปจังหวะนี้พันห้าร้อยยี่สิบ เดี๋ยวเอาสักสามหมื่นเลิกแล้วกันครึ่งหนึ่ง เท่าหนึ่งไม่ใช่ครึ่งหนึ่ง แล้วคูณสี่จังหวะนี้พันสองร้อยแปดสิบ คูณสี่อีกเอามา อุ้ยก้อนโตครับ อุ้ย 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 นะครับผม ห้าพันสี่สิบ ไปสองรอบไว้ถึงสามหมื่นบาทเลิกไป จบฟรีเกมต้องเลิกอยู่แล้วนะ ถ้าเล่นต่อเดี๋ยวโดนดูนะ เอามาครับสวยครับ ห้าพันห้าร้อยยี่สิบครับผม สามหมื่นกว่าละ สวยงามครับผม ได้อีกร้อยหนึ่ง รอบท้ายมาไหม อุ้ย คูณสี่เข้าไปจังหวะนี้ ได้มาอีกพันหกครับผม เป็นสามหมื่นเท่าไหร่เนี่ย รวมไปครับ เรียบร้อยนะ สวยงามนะครับ สามหมื่นสามนะ โอเค ก็ดาวช้างก็ยังเล่นได้อยู่นะครับผม ยังจ่ายอยู่นะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเลยนะครับผม วันนี้ขอตัวเท่านี้ครับ